มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสวยสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี
ไม่ต้องงง งานวัดไม่ได้หายไปไหน วันพฤหัสที่ 20 ธันวาคมนี้ เราจะยกงานวัดมาที่นี่ ที่อินเตอร์โซนแห่งนี้ ในงานเปิดตัวโดมแชแนลปีที่ 7 เครื่องเล่นต่างๆมากมาย ชิงช้าสวรรค์ฟรีทุกคน ย้ำว่าฟรี ฟรี ฟรี และโชว์สุดพิเศษจากเหล่าคนดังที่มีเฉพาะงานนี้เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทูตกิจกรรม ผู้นำเชียร์ และกองสันทนาการ พฤหัสที่ 20 ธันวาคมนี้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  5 โมงเย็นเป็นต้นไป ที่อินเตอร์โซน อย่าลืมนะ